บาเยิร์น สี่ต่อสาม แมนยู ปัญหาเดิมๆ ประเด็นหลังเกมปีศาจแดงบุกแพ้เสือใต้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา เสียประตูกันง่ายเหมือนเคย หก เกมแพ้ไปแล้วถึง สี่ เกม เสียประตูอย่างน้อย สอง ลูกเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกัน เอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง หรือไดมอนด์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่พ่ายคาบ้านให้กับไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เทนฮากกล่าวหลังเกมแพ้ไบรตันว่าเขาต้องการ New Character ในเกมดวลกับบาเยิร์นมิวนิกนายใหญ่ปีศาจแดงสั่งให้ลูกทีมยืนคุมพื้นที่สลับกับยืนประกบคู่แข่งแบบตัวต่อตัวและเพรสซิ่งใส่ผู้เล่นเจ้าถิ่น จุดนี้สร้างความลำบากใจให้กับนักเตะบาเยิร์นได้ไม่น้อย เพราะมันทำให้คู่แข่งตั้งเกมได้ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แมนยูมีสมาธิและตั้งใจเล่นแถมเกือบได้ประตูขึ้นนำไปก่อนอีกต่างหาก ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเวลา ยี่สิบห้า นาทีแรกของเกม และนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขาในเกมนี้ ฟากุนโด เปเยสตรี ปีกทีมชาติอุรุกวัยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ ซึ่งเป็นตัวจริงเกมแรกของเขาในฤดูกาลนี้โดยยืนเป็นปีกขวา เทนฮากมองว่าความเร็วและการเลี้ยงบอลได้ดีของเปเยสตรีจะสามารถเล่นงานอัลฟอนโซ เดวิส แบ็กซ้ายจอมบุกของบาเยิร์นได้ เพราะจุดอ่อนของเดวิสคือการเล่นเกมรับ ผมคิดว่าในเชิงแท็กติกมันเหมาะกับเขา เพราะว่าเดวิสนั้นเป็นนักเตะประเภทสายบู๊สุดๆ เปเยสตรีมีความเร็วอย่างมาก รวมไปถึงการเลี้ยงบอลของเขา และผมเชื่อว่าเปเยสตรีจะสามารถเล่นงานเขาได้ ซึ่งเดวิสไม่ใช่กองหลังที่เล่นเกมรับได้ดีนัก นายใหญ่ปีศาจแดงกล่าวก่อนเกม แต่หลังจากนั้นก็ตามที่พวกเราเห็นแล้วครับ ส่วนจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้อย่างที่ทราบกันยูไนเต็ดเริ่มต้นได้ดีในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแรกของเกม ทั้งในแง่ของการเข้าทำและการยืนเกมรับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบแปด เมื่อเลอรอยซาเน่ซัดด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งลูกนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะ แต่อังเดโอดาน่าเนี่ยรับบอลพลาดและปิ้นเสียบเข้าตะข่ายไปซะอย่างนั้น และนับตั้งแต่ที่เสียประตูแรกความมั่นใจและความเชื่อมั่นก็ดูจะลดลงไปพอสมควร หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียว มันเป็นความรับผิดชอบของผม มันเป็นเพราะผมเองที่เราไม่ชนะในเกมนี้ ผมต้องเรียนรู้จากมัน ผมต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมาก ผมพูดตามตรงเลย การเริ่มต้นของผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ค่อยดีนัก ผมเองที่ทำให้ทีมผิดหวัง อังเดโอนาน่ากล่าวหลังเกม โอนาน่าคือนายทวารที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่ แปด คลีนชีท อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เขาประเดิมสนามนัดแรกให้กับปีศาจแดงเขาเสียไปแล้วถึง สิบสี่ ประตูในทุกรายการ และสะสมได้เพียงแค่ หนึ่ง คลีนชีทเท่านั้น และจากความพ่ายแพ้ในนัดดังกล่าวส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากพบกับความพ่ายแพ้มากถึง สี่ เกมจาก หก เกมแรกของฤดูกาลนี้ในทุกรายการ ปัญหาเดิมๆที่ไม่จบไม่สิ้นซึ่งแก้ไม่หายเสียทีคือการชอบเสียประตูง่าย และในตอนนี้เกมรับก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแออย่างเห็นได้ชัด หลังจากผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บกันหลายคน ซึ่งซีซั่นนี้เราเสียประตูให้กับคู่แข่งไปแล้วถึง สิบสี่ ประตูจาก หก เกมแรก และนับตั้งแต่ที่พวกเราเอาชนะวูฟไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็เสียประตูให้คู่แข่งอย่างต่ำ สอง ลูก รวมนัดนี้ด้วยเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันเข้าให้แล้ว โดยเป็นการเสีย สอง ประตูในเกมกับ Nottingham Forest และ Tottenham Hotspur และเสีย สาม ประตูในเกม Arsenal กับ Brighton และล่าสุดก็มาเสียถึง สี่ ประตูในเกมกับบาเยิร์นมิวนิก ฤดูกาลนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสเลยนะครับสำหรับทีมของเอริกเทนฮาก ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่า ยูไนเต็ดของพวกเราจะกลับมามีผลงานที่ดีได้อีกครั้งเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้นักเตะก็เจ็บเยอะซะเหลือเกิน ส่วนเกมต่อไปจะเล่นเกมเยือนอีกแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยจะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ เวลาตีสองตามเวลาบ้านเรา จะแพ้ชนะยังไงพวกเราก็เชียร์อยู่ดี โซ สำหรับวันนี้แฟนผีตัวยงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ